โหลทุกคน วันนี้เรา Hippo Gaming Channel แล้วเอ้ย วันนี้จะมาเปิดตัว playlist ใหม่พวกเราเห็นในชื่ออยู่แล้วคงไม่ต้องพูดอะไรมากมันคือซีรีส์ชื่อพูดเรื่อยเปื่อย ก็แบบ เป็นซีรีส์ที่เราจะไว้พูดเลยไร้สาระหรือมีสาระอะไรเงี้ยนะ เกี่ยวกับเกมหรือจะไม่เกี่ยวกับเกมบ้างไงก็แล้วแต่อารมณ์ที่อยากจะพูด อ๋อ แล้ว วิดีโอ background ที่ทุกคนดูกันอยู่นี้คือ Call of Duty Advanced Warfare Domination ในวิดีโอนี้เราก็ไม่ได้ยิงเก่งอะไรมาก แค่อยากเอาเป็น background เฉยๆนะ โอเค วันนี้เราจะพูดถึงเกมThe Evil Within เกมใน horror หรือว่าเรียกว่าน่ากลัวจิตๆหลอนๆนะ คือเกมมันก็ออกมานานแล้ว แต่ถ้าใครติดตาม channel เราก็จะเห็นว่า เราเคยเล่นอยู่พักนึง แล้วก็ปล่อยค้างไว้ที่ chapter 3 เพราะว่าแบบ มันไม่ใช่แนวของเรา แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจเกมมันไม่หนุก อย่างนั้นนะโอเคงั้นเข้าเรื่องเหตุผลเลยกัน คือ เกมมัน ไม่หนุกอะ มันไม่ทำให้เราอินกับ เนื้อเรื่องในเกมเท่าไหร่จนต้องอยากเล่นต่อนะ แล้ว ตัวพระเอกอะ อีเซบาสเตียนอะมัน ไม่มีเสน่ห์มันอยู่ดีก็มาแบบเป็นตำรวจ แล้วก็บอกว่า มีคดีอะไรอย่างงี้บ้าบอมันไม่ตื่นเต้นอะฉากเปิดตัวมันแบบ มันควรจะเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอยากเล่นต่อว่าแบบ อันนี้เราไม่รู้สึกอะไรเลยแบบตัว gameplay ก็ เปื่อยๆช้าๆ ซึ่งเราเข้าใจเพราะมันเป็นสไตล์ stealth ต้อง ซุ่มยิงซุ่ม ปาดคอซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่เราบอกมันไม่ใช่สไตล์เรา แล้วเกมสไตล์เนี้ยสไตล์คล้ายๆกันอยู่เนี่ย ก็คือ เกม The Last of Us ซึ่งตอนนั้นเราเล่นเรารู้สึกว่า มันหนุก แล้วมันน่าตื่นเต้นเพราะตัวละครอย่างโจกับเอลลี่มันคนละ ระดับกันเลยกับอีเซบาสเตียนก็เข้าใจว่าเขาจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันไม่รู้ดิเราตอนนี้เราก็รู้สึกผิดหวังกับเกม Evil Within มากมาก อยากจะบอกว่าถ้าใครยังติดตามหรือรอที่จะให้เราเล่น Evil Within ต่ออะนะเรา ไม่เล่นแล้วอะคือมันน่าเบื่อแล้วเราคิดว่ามันไม่หนุกอะเราก็เลยไม่อยากเล่นแล้วก็ใช่เราก็อยากจะลงวิดีโออะไรที่เราอยากเล่น แต่คิดว่าหนุกแล้วเราอยากทำอะไรอย่างนี้นะ โอเค หมดแล้วที่อยากจะพูดกับ playlist แรก <laughs> playlist วิดีโอแรกของ playlist นี้ยังไงก็ ถ้าชอบก็ไลค์ อย่าลืม subscribe bye.
Securing B.
Bravo secure. Losing Alpha. Losing A. We lost Alpha. We lost Alpha. Enemy UAV above. Losing Bravo. Securing Charlie. Incoming enemy care package. Losing B. Charlie secure. Assault drone standing by. We lost Bravo. Friendly UAV above. Securing Alpha. We're losing. Securing B. Enemy Vulcan in orbit. Securing Bravo. Friendly UAV above. Bravo secure. Enemy taking B. Our UAV is online. Friendly assault drone inbound. Losing Bravo. This is going nowhere. Fall back, Atlas.